ก็พบท่านอธิบดีท่านนี้ครับที่มีความกล้าหาญ
เอาจริงนะ
กล้าหาญนะ
คือรื้อนี่ทำท่าจะไปรื้ออยู่อีกทางใต้อยู่อีกนะแถวภูเก็ตบุจะรื้ออีกนะอยากให้ต่ออายุราชการได้เหมือนกันแต่อาจจะไม่ถูกใจท่านนายทุนท่านนักการเมืองและท่านข้าราชการมีสีทั้งหลายที่เข้าไปมีส่วนแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยการที่คุณรุกป่านี่คือคุณทำลายแผ่นดินทำลายชาติเนี่ยนะคะบ่อนทำลายอย่างรุนแรงที่สุดเลยเดี๋ยวพักครู่หนึ่งก็แล้วกันเดี๋ยวเราจะกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อพวกเราคนไทยเราจะช่วยกันรักษาแผ่นดินไทยกันไว้ได้อย่างไรเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ครับ ครับ ฮะ ครับ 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 ครับ
รู้จักเวชพงศ์โอสถมาตั้งแต่ยังเด็กแล้วล่ะค่ะ ทุกครั้งที่ต้องซื้อยา คุณพ่อก็จะพามาที่นี่ ก็เลยให้ความเชื่อถือมาตลอด เพราะที่นี่มีครบทั้งยาและสมุนไพรไทยจีน เภสัชกรก็มีความรู้ พนักงานก็เป็นกันเอง มั่นใจได้อย่างนี้ เวลาซื้อยาก็เลยมาที่นี่กันทั้งบ้าน ไม่คิดจะเปลี่ยนใจหรอกค่ะ
ร้านยาและสมุนไพรที่คุณวางใจจากรุ่นสู่รุ่น สี่แยกวัดตึกถนนเยาวราช เวชพงศ์โอสถ
ผมเดินทางมาแล้วทั่วประเทศ เห็นวัฒนธรรมหลากหลาย แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจ ผมไม่รู้ว่าถ้าพระองค์ไม่ทรงริเริ่ม เราจะมีของดีๆเก็บไว้ไหม พระองค์ทรงทำให้ผ้าไทยไม่สูญหาย ทำให้ชาวบ้านมีงานทำ มีรายได้ที่เพียงพอ ผมว่าประเทศของเราโชคดีนะ ที่มีพระราชินีที่ทรงเป็นต้นแบบในการอนุรักษ์ และเป็นห่วงความเป็นอยู่ของพระสกนิกรชาวไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าธนาคารออมสิน
ชมชีวิตสัตว์ป่าหลากหลายในอุทยานแห่งชาติคาซิรังกาประเทศอินเดีย สุดล่าฟ้าเขียวเสาร์ที่ 18 สิงหาคมนี้เวลา 6 นาฬิกา
เช้าวันอาทิตย์ที่ 19 สิงหาคมนี้ เวลาดีตี 4:45 เรามีธรรมะชนะโลก
มีวิธีคลายความทุกโศกโดยท่านววชิรเมธี
พร้อมข้อคิดดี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 อีกมากมาย รอทุกท่านอยู่ใน
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาขมิ้นชันแคปซูลจากเวชพงศ์โอสถ เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 399 วันจากธนาคารออมสิน
เอาละค่ะกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อยังอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พสุธานะคะอาจารย์อยู่ที่วรรณศาสตร์ม.เกษตรนะคะซึ่งคุยกันจริงๆแล้วมันมีข้อมูลเยอะมากแล้วก็การรุกที่ตอนนี้เนี่ยรุกป่าเนี่ยไม่ใช่เป็นการรุกเฉพาะทางภาคเหนืออย่างเดียวถูกไหมคะอาจารย์บอกว่าภาคใต้เนี่ยที่สวยๆเนี่ย
ครับ ครับ
โดนรุกเยอะมาก
ครับ
ใช่ไหมคะอาจารย์ส่วนมากเขาไปทำอะไรคะอาจารย์
ก็มีทั้งยางพาราแล้วก็ทั้งแหล่งท่องเที่ยวทั้งรีสอร์ททั้งอะไรนะครับ
ส่วนมากเป็นนายทุนคือถางป่าเลยทำสวนยางราคากำลังดีเห็นบอกว่านักการเมือง
ครับ ครับ
อะไรข้าราชการมีสีนักการเมืองทุกระดับเลยเนี่ยตรังใช่ไหมคะ
ครับ
สุราษฎร์
ครับภูเก็ต
นคร
นะ
ศรีภูโอ้โห
นะหลายจังหวัด
เขาทำอะไรกันอยู่เนาะคนที่เขารับผิดชอบเขาทำไมเขาถึงกล้าทำเนาะ
อันนี้ก็เป็น
ทำยังไงเนี่ยไม่รู้
ครับ ก็เป็นเรื่องที่ ผมคิดว่า มันเกิดขึ้นมายาวนานแล้วในประเทศไทย
แล้วข้าราชการก็ปล่อยให้เขารุกป่ามาอย่างนี้มาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
นะครับ ครับ ครับในส่วนของข้าราชการนี่ผมก็ มองว่า ก็มีทั้งกลุ่มคนที่ตั้งอกตั้งใจในการทำงาน
ค่ะ
กับกลุ่มคนที่ยังหละหลวมในหน้าที่ความรับผิดชอบนะครับซึ่งมาปัจจุบันเนี้ยผมคิดว่า
อืม
มันเป็นยุคที่อย่างที่เราคุยกันครั้งก่อนว่า เราได้คนดี คนเสียสละมีความกล้าหาญคือท่านอธิบดีเนี่ย
ค่ะ
มาช่วยตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งผมก็อยากจะให้ เจ้าหน้าที่หรือนักวิชาการป่าไม้หลายท่านก็ร่วมไม้ร่วมมือกัน
นะต้องมีกำลังใจประชาชนต้องสนับสนุนให้กำลังใจแล้วก็รัฐบาลท่านนายกต้องกล้าที่จะรักษาคนดีๆเอาไว้เพราะนี่คือการรักษาแผ่นดินของเราเอาไว้ไม่อย่างนั้นโดนรุกไปหมดเนี่ยคือตอนนี้เราต้องการพื้นที่ป่าอีกเท่าไหร่นะคะอาจารย์เราต้องสร้างขึ้นมาใหม่อีก
นะครับต้องมีกำลังใจ ครับ ครับ ฮะ ครับตอนนี้เราต้องการพื้นที่ป่าอยู่ประมาณ19 ล้านไร่นะครับ
ไม่น้อยนะ19 ล้านไร่นะ
ไม่น้อยเลยครับ
ค่ะ
เราถึงจะได้ป่าประมาณ 40% ของพื้นที่ประเทศ ซึ่ง
ทำไมต้องเป็น 40% คะอาจารย์
เพราะว่าตามนโยบายการป่าไม้แห่งชาติได้กำหนดไว้ 40% ซึ่ง 40% เนี่ยคือ นักผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยท่านได้คาดคะเนไว้แล้วว่า จะเกิดความสมดุลในเรื่องของระบบนิเวศป่าไม้เรื่องของ การอนุรักษ์ดินและน้ำในเรื่องของการปรับปรุงสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับประเทศนะ
อืม ค่ะค่ะ
ถ้าเราได้พื้นที่ป่า 40% นะครับ
อืมค่ะเราได้พื้นที่ป่านี้เรายังใช้ประโยชน์จากป่าได้อยู่ด้วยไหมคะอาจารย์
ครับป่านี้ก็ให้ประโยชน์ทั้งทางตรงทางอ้อมอยู่แล้วนะครับนะก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไม้ใช้สอย ไม้เพื่อการก่อสร้างซึ่งในปัจจุบันนี้ถือว่ายังมีความจำเป็นนะ
อืม ปลูกป่าแล้วยังเอาไม้มาใช้ได้เหรอคะอาจารย์
ครับก็คือการจัดการป่าอย่างยั่งยืนเนี่ยหรือว่าการอนุรักษ์เนี่ยต้องใช้ประโยชน์ได้
อ๋อไม่ได้ปลูกแล้วเก็บเอาไว้อยู่อย่างนั้นอ๋อ
หรือ ไม่ใช่ครับ การอนุรักษ์นี่คือต้องใช้ประโยชน์อย่างชาญฉลาดก็คือเอาผลผลิตส่วนเกินหรือว่าผลกำไรที่เกิดขึ้นจากป่าเนี่ยมาใช้ประโยชน์นะครับโดยรักษาต้นทุนไว้
อ๋อ อืมค่ะ อ๋อค่ะค่ะมันคือการลงทุน
นะครับนั่นคือ ครับนั่นคือการอนุรักษ์
แบบยั่งยืน
ครับและ
ไม่ใช่แบบว่าปลูกแล้วก็โอ้เก็บเอาไว้ห้ามแตะต้องเอาไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ได้ เพราะว่าป่าจริงๆถ้าปลูกแล้วก็เก็บไว้ไม่ใช้ประโยชน์นะครับ มันก็ถ้าในทางการป่าไม้วิชาการป่าไม้แล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เพิ่มพูนผลผลิต
อืมอืม
ตลอดนะครับ ป่าในระยะหนึ่งเนี่ยเมื่อมันเจริญเติบโตไปถึงขั้นสูงสุดของมันแล้วเนี่ยมันก็จะไม่เจริญเติบโตต่อหรือมันจะชะงักงัน
ค่ะ อ๋อ
งั้นต้องมีการ เปิดแสงมีการ ซึ่งเราเรียกว่าต้องมีการนำมาใช้ประโยชน์บ้าง
อ๋อมันก็ต้องบริหารจัดการ
ใช่ครับ
จะปลูกยังไงเมื่อไหร่ถึงจะเอามาใช้ประโยชน์ด้านไหนด้านไหนบ้างแต่ประโยชน์ที่แน่ชัดก็คือเมื่อมีป่าไม้มากออกซิเจน
ครับ ใช่ครับครับ ครับ
อากาศดีแน่นอน
ครับ การดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากชั้นอากาศก็เพิ่มขึ้นครับลดภาวะโลกร้อน
นะโลกร้อน ลดลงแน่นอน
ครับ
เรื่องของการดูแลน้ำ
ครับ
กันน้ำได้ป้องกันน้ำท่วมมีน้ำใช้ดินอุดมสมบูรณ์อันนี้คือ
ครับ ครับ ฮะ ครับ
ประโยชน์จาก
จากป่าครับ
ธรรมชาติจากธรรมชาติจากสิ่งแวดล้อม
หลายคนเนี่ยเข้าใจว่าการตัดไม้มาใช้ประโยชน์ เป็นการเพิ่มภาวะโลกร้อนจริงๆแล้วเนี่ย การใช้ไม้เนี่ยแล้วก็มีการปลูกมีการทดแทนอยู่อย่างสม่ำเสมอเนี่ย
ทดแทน
ลดภาวะโลกร้อนได้มากกว่าการไปใช้วัสดุอื่นแทนไม้ในขณะที่ป่าไม้เนี่ยมีการหมุนเวียนและก็มีการทดแทนได้อย่างรวดเร็วนะ
อ๋อค่ะ
หรือแม้แต่ประโยชน์ทางอ้อมอย่างเงี้ยนะครับจากป่า
ค่ะ เก็บของป่า
ครับ
สารพัด
ครับก็มีทั้งเห็ดมีทั้งผักป่าไม้ไผ่หน่อไม้อะไรต่างๆสมุนไพรเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งถ้ามีป่าเกิดขึ้นทั้งเป็นผลผลิตทางตรงทางอ้อมต่างเนี่ยนะครับป่าก็จะอำนวยประโยชน์ต่อคนนะต่อโดยเฉพาะคนในท้องถิ่นครับ
เพราะฉะนั้นมีป่าไม้ก็ยิ่งทำให้คนในท้องถิ่นมีอาชีพ
ใช่ครับ
ที่เป็นที่ต้องการจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยต้องการทั่วโลกเลยนะคะ
ครับ ทั่วโลกเลยฮะใช่ครับ
สมุนไพรของป่านี่หากันสุดๆเลยถึงขนาดต้องเผาอะไรนะให้มีเอาได้เห็ดได้อะไรมาเลยใช่ไหมคะซึ่งจริงๆแล้วนั่นถือว่าบริหารจัดการผิดแบบนั้นถ้าต้องทำให้ถูกต้องแบบนี้
ครับ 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 ครับ
ต้องใช้องค์ความรู้ค่อนข้างมากอยู่เหมือนกันนะคะอาจารย์นี่ก็มีลักษณะของป่าหลายอย่าง
ฮะ ครับผม ครับ
คือไว้เราต้องมาคุยรายละเอียดเพราะอยากให้ท่านผู้ชมมีความเข้าใจเรื่องของการปลูกป่าเราจะช่วยกันปลูกป่าได้อย่างไรแล้วเราจะใช้ประโยชน์จากป่าได้หรือไม่อย่างไรไม่ใช่แค่ปลูกทิ้งเอาไว้เท่านั้นอย่างเดียว
ครับ ใช่ครับ ครับ
วันนี้หมดเวลาเดี๋ยวต้องเชิญอาจารย์มาคุยกันใหม่นะคะต้องกราบขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พสุธาสุนทรห้าวนะคะจากคณะวารศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมีรายงานของเด็กคิดเด็กทำที่ไปปลูกป่ากันส่วนผู้ใหญ่อยากจะไปปลูกป่าที่น่านต้นน้ำเหมือนกันนะคะที่น่านเราไปออฟโรดกันนะคะสิ้นเดือนสิงหาคม31สิงหาต่อ
ครับ ครับผม ครับ
1-2 กันยายนอันนี้เนี่ยเราจะเดินทางไปด้วยกันสิ้นเดือนนี้แน่นอนทีเดียวไปปลูกป่าเหมือนกันเดี๋ยวไปดูบรรยากาศเด็กๆเข้าไปปลูกแฝกสร้างฝายกันที่อุตรดิตถ์กันเป็นอย่างไรแล้วก็ปิดท้ายที่ทางข่าวในวันนี้เราสองคนลาท่านผู้ชมกันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีค่ะ นี่คือภาพความร่วมมือของเพื่อนๆ ที่มาร่วมแรงร่วมใจกัน สร้างสรรค์สิ่งดีๆ ที่จังหวัดอุตรดิตถ์แห่งนี้ค่ะ และจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ต่อไปในอนาคตเช่นกันค่ะ
ซึ่งงานนี้ได้ผู้ใหญ่ใจดี อย่างการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย พาพวกเรามาทำกิจกรรมค่ายผู้สื่อข่าวเด็กคิดเด็กทำ ภายใต้โครงการปลูกป่าต้นน้ำเขื่อนสิริกิติ์เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ และที่สำคัญพวกเรายังได้อบรมค่ายผู้สื่อข่าวเด็กคิดเด็กทำที่ได้พี่ๆสายข่าวมาให้ความรู้กันค่ะ นอกจากจะมีเพื่อนร่วมค่ายจำนวน 80 คนแล้ว เรายังได้เพื่อนในพื้นที่อีก 80 คน มาร่วมกิจกรรมปลูกแฝกสร้างฝายชะลอน้ำกันที่บ้านซัมบ้อ จังหวัดอุตรดิตถ์กันด้วยค่ะ
สำหรับในการจัดงานวันนี้นะครับจุดประสงค์แรกของเราก็คือในเรื่องของการเฉลิมฉลอง 80 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถของเราที่มีพระชนมพรรษาครบ 80 พรรษาในปีนี้นะครับ การจัดงานครั้งนี้ครับก็เราจะมีการปลูกแฝก 1 ล้านต้นให้ได้ภายในปี 2555 แล้วก็สร้างฝายให้ได้ 880 ฝาย แล้วก็จะมีการปลูกป่านะครับอีก 2 ล้านต้นครับ
สำหรับฝายที่เราตั้งใจทำกันอย่างนี้นะคะ แพตตี้ว่าฝายเนี่ยมีประโยชน์ยังไงบ้างคะ
ฝายช่วยชะลอความเร็วของน้ำที่จะไหลหลากมาค่ะ และยังเป็นแหล่งกักเก็บน้ำเวลาที่เราไม่มีน้ำในช่วงหน้าแล้งค่ะ ฝากเพื่อนๆที่อุตรดิตถ์ช่วยดูแลฝายที่พวกเราสร้างกันด้วยนะคะ
เพื่อนๆที่กรุงเทพก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ยังมีทางเราคนในพื้นที่ดูแลอยู่ค่ะ
และนี่นะคะก็คือความสามัคคีของพวกเราทั้ง 160 คนค่ะ ที่มาร่วมด้วยช่วยกันปลูกแฝกและสร้างฝายชะลอน้ำค่ะ และที่สำคัญนะคะ นี่ยังเป็นสัญลักษณ์ แสดงถึงมิตรภาพ และก็ความช่วยเหลือระหว่างเราและเพื่อนๆที่นี่ด้วยค่ะ เด็กหญิงชยา วัชโรดมประเสริฐ ผู้สื่อข่าวอาสาเด็กคิดเด็กทำรายงานค่ะ
วันนี้ต้องติดตามการอภิปรายร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2556 วันที่ 3 ว่าจะเสร็จสิ้นตามกรอบเวลาที่กำหนดไว้ในวันนี้หรือไม่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จะแถลงความคืบหน้าโครงการรับจำนำข้าวเปลือกและภาวะการส่งออกข้าวกทม.บริษัทกรุงเทพธนาคมและ BTSC จะส่งเอกสารชี้แจงอำนาจหน้าที่ของกทม.ในการว่าจ้างเดินรถไฟฟ้า 30 ปีต่อ DSI